โอเค go
ได้เวลาอาหารนกแล้วอ่ะโยนโยน ให้ตัวไหน ให้ใคร
One, two, three, go go oh go
ของอุ๋งกี่ตัว
พากิน พากิน
ของอุ๋งกี่ตัว โอ้โห พี่อุ๋งเดี๋ยวต้องขัดไอ้นี่อีกแล้ว เดี๋ยวต้องขัดแท่นแล้ว
One, two, three, go.
เดี๋ยวต้องขัดแท่นให้พี่อุ๋งแล้ว พี่อุ๋งแบบ
อ่ะมาอุ๋งอุ๋ง พากิน
อุ๋งอุ๋งลูก ให้อุ๋ง
โอ้
อ้าวไม่ให้แล้วเหรอ
ตั้งตัวไหนก็ได้ไปเลย
ให้ใคร อ้าวไลลาได้แล้วอ่ะ อ่ะให้ไลลาอีกเหรอ ให้ใคร อ่าไม่เอาไม่เข้าใกล้
Go อ่า go ไป
ต้องคอย save save แต่ไลลานี่ดู soft สุดเลยนะเนี่ย
Go ไปอุ๋งอุ๋ง one two go โอเค
นี่
One two three go.
อ่าให้อุ๋งอุ๋งกินกี่ตัววันหนึ่งอุ๋งกินกี่ตัว อ้าว ป๊าป๊าวันหนึ่งอุ๋งกินกี่ตัว
One two three go.
อ้าวเลยเอาไปเอาเอง
สี่ตัว
อุ๋งกินสี่ตัว ไลลา
แล้วแต่อารมณ์
ไลลาแล้วแต่อารมณ์ แล้ว แล้วแล้วคุณอ่ะ
ตัวเดียวสองตัว วันเว้นวัน วันหนึ่งตัวหนึ่งวันหนึ่งสองตัว ก็
ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ฝึกบินนะ ก็ไม่ควบควบคุมคุมน้ำหนักไหมป๊า
คุมน้ำหนัก
นี่ มีคนถามว่านกกินอะไร นกต้องกิน
กินลูกไก่
ลูกไก่
กินนกกระทา
นกกระทา แต่ว่าเป็นแบบว่าที่
นั่นนั่นน่ะ
ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำมาเฉพาะของนก จะได้ไม่ติดเชื้อใช่ไหมครับ
บอก
อาเฮียอาเฮียอาเฮียแย่น้องอีกแล้ว ภูริคะไม่แย่น้อง
ระวังดาบพังนะลูก
ใน คุยเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพังนะมันหักนะ
เดี๋ยวดาบมันจะพังป๊าป๊าบอกเดี๋ยวดาบมันจะพัง
ขอตีนะครูหน่อย
ไปตีเขาทำไมเขากินข้าวอยู่เนี่ย
ถ้าตีมันมันจะกัด
ใช่เพราะตอนกินทำไมครับ ห้ามอะไร
ห้ามเจ็บมันจะกัด
ใช่ ตอนกิน
ตัวนี้มันจะกัดไหม
ตอนนกกินเราทำไม เราจะไม่ยุ่งใช่ไหมครับ
ใช่
อืมน้องน้องอย่า
ห้ามไปฟันมันด้วยถ้าไปฟันมันก็จะฟันกันถ้าเราไปฟันอีกมันก็จะฟันไม่หลุด
อันนี้นี่นี่ ใช่ ถ้าเราไปแหย่เขาก็จะเขาจะหงุดหงิดนะ
ถ้าแย่ไปแบบนี้มันจะกัดใช่ไหมมา
เขาจะหงุดหงิดเขากำลังกินอยู่ เวลากินเราจะไม่ยุ่ง
รู้ไหมถ้ามันกัดนั้นเราเราต้องรีบวิ่งหนีรู้ไหมมา
อืมอืมอืม
มามาเราไม่อยากมาตัวจิบแล้วก็มัน
ไม่จับมาไม่จับมาก็กลัว
ต้องจับเลย
จับอ่ะไปไปเบิ้ลเบิ้ลน้องจะไปถีบจักรยาน
หยุดดูเลย
ไหนภูริไปแหย่อีกแล้ว
ทำไมมันแค่ชี้มันเบาๆ
อืมก็เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบนี่ เวลานกกินเราก็จะไม่รบกวนนกนะนี่
อี
อย่า
เอ้ย